เอ้า ว่าจั่งใดเนาะค่ะ มีคนอยู่บ่น้อ หนูมาจากโครงการแหมค่ะ มาสำรวจรายได้ของประชากรคนไทยเฮา
เจ้ามาสำรวจ
จ้า
เจ้าสำรวจมาแต่บ้านไหนแน่เนี่ยมื้อนี้
โอ้ย หนูมาตำบลของเฮาล่ะ หมู่ 4 4444 นี่แหละ โอ้ ปะโถ ไล่เป็นเคียคิงนิ่งเลย สี่
ข่อยบ่ตลกนำเจ้าเด้
เอ้า แม่นหยังคือว่าจั่งซั้น โอ้ย ข่อยล้อเล่น
เจ้ามาหยัง ซื่อๆ เจ้ามาเป็นจริงเป็นจังนะ เจ้าจะมาเว้าเล่นกับข่อย
โอ้ย ข่อยก็มาสำรวจรายได้ของเจ้า
ข่อยมีลูกมีเมียเด้ ข่อยบ่มาสิมาตลกกับเจ้าเด้
โอ้ย ขอเวลาจักหน่อยเด้ออ้ายเด้อ รายได้ของอ้ายเด้อีหยัง
รายได้ของอ้าย
เออ เฮ็ดหยังจ๊ะ
แต่ละมื้อบ่
แม่น
เจ้าจะเอาแบบใด ว่าข่อยไปหากินหรือว่าแบบใด
รายได้มื้อละจักบาทเข้ามาในครัวเรือนเนี่ย มื้อละ 10 บาท 20 บาท เจ้าเว้ามาเลย
โอ้ย มันก็บ่อึดแล้ว รายได้ข่อยแม่ มันก็หลายอย่างอยู่
บ่ ได้อีหยังแน่อ้าย เอาบอกหนูแน่
ข่อยก็ไปค้าขาย ข่อยก็ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เสริม
ค้าขาย
ไปเล่นนั่นเล่นนี่ข่อยก็ได้
โอ้ย เล่นหยังแน่
โอ้ย หลายอย่างล่ะ
<laughs> หนูก็สอบไปซื่อๆ ดอก
คำว่าเล่นมันก็หลายอย่าง เล่นแขก เล่นสาว เล่นหยังได้เบิดนั่นล่ะ
ซื่อ หนูว่าพี่ หมู่ 4 ของเฮานี่ หนูไปทุกบ้านเลยเด้จ้า หนูว่ารายได้ของพี่เท่าใด หนูถามมันก็ดู พี่ปีหนึ่งได้เท่าใด หนูสิเฮ็ดบัตรให้พี่แหม
บัตรอีหยัง
บัตรเอาคนรวยหรือคนจนเท่านั้นน่ะ มีสองบัตร
ข่อยบ่อยากได้บัตรคนจน ข่อยอยากได้บัตรคนรวย
โอ้ย คนรวยต้องรายได้ต้องหลายเด้อ้าย
ข่อยอยากรวยแหม
ผู้ใดสิบ่อยากรวยเนาะ <laughs> โอ้ย อ้าย คนรวยนี่รายได้เท่าใดอ้าย เอา ประมาณ ปีละ
โอ้ มันประเมินบ่ได้ดอก ข่อยว่าข่อยได้หลายอยู่ ปีหนึ่งมันได้เป็นหลายแสนหลายล้านอยู่
โอ้
แต่ว่าข่อยก็บ่ได้เก็บดอก ข่อยก็ใช้ไปเบิด
คือเงินบ่เก็บแม่นบ่
บ่ บ่ ข่อยใช้
เอาไปเล่นอีหยังแน่อ้าย ก็แม่ญิงเหรอ
บ่ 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 แม่ญิงข่อยบ่เล่นดอก ข่อยเบื่อ ข่อยหน่าย ข่อยบ่เล่นมันดอก ข่อยไปเล่นมัน
คือบ่เอาแม่ญิงแน่
เหี่ยวมาเฮ็ดหยัง รำคาญ
โอ้ย
มันปากดู จ่มดูนั่นแหล้ว
บ่
เดี๋ยวมาเฮ็ดหยัง
โอ้ย ข่อยเบิดสิทธิ์ตอนนี้ โสดเด้อ้าย
บ่ บ่ บ่
ข่อยโสด
เบิดอยู่แล้วล่ะ เจ้ามาบ่ได้ดอก ข่อยบ่มักจังซี่
เอ้า
ข่อยบ่มักคนจังซี่
บ่ทดสอบเบิ่งแน่บ่
บ่ บ่ ข่อยบ่ทดสอบดอก เมียข่อยก็มี ข่อยเลิกไปแล้ว
นี่ จังซั่นก็โสดตอนน่ะ ฐานะ
โสดอยู่ โสด แต่ว่ามันบ่เอาใจข่อยนั่นแหล้ว
ข่อยเอาใจเก่งๆ เด้อ้าย
บ่ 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 ข่อยบ่มัก
เบิ่ง เบิ่ง อ้ายถามเบิ่งก่อน
บ่
เมียเจ้าบ่เก่งปานข่อยดอก
บ่ บ่
ข่อยเก่ง
ข่อยเบิ่งแล้วเจ้า
เก่งทุกเรื่องเลย
เก่งเรื่องด่านบ่
เรื่องด่าข่อยบ่ด่าผัวจักเทื่อเด้อ
ข่อยว่าปากเจ้าแมบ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 นี่เป็นตาด่าคนดี
ไปด่าเฮ็ดหยัง บ่ด่าดอก แต่อ้าย ขอเข้าไปในเฮือนได้บ่
เจ้าสิเข้าไปหยัง
หิวน้ำแหม
เจ้าบอกข่อยเอามาไว้ให้กินข้างนอกก็ได้
อยากเข้าไป
ข่อยบ่อยากให้เข้าดอก มันบ่ดีต่อ
เข้าไป หูรายได้มาหลายแท้อีพี่
รายได้หลายอยู่ แต่ว่าข่อยบ่มีเงินเก็บ
เข้าไป
บ่ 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 บ่
เข้าไปก่อน
เจ้าสิอยากกินน้ำอีหลีติ
น้ำแหละ
สิกินน้ำหยัง
กินน้ำไป
มา ขันมา เข้ามา เจ้าอย่าเข้าหลาย ข่อยสิพาเข้ามา